สวัสดีครับผมกิติพงษ์นาราชนะครับหรือเพื่อนๆเรียกกันว่าช็อปรังสิตนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเสนาวิลล่า 91 ซอยรังสิตนครนายก 21 วันนี้ผมจะมาแชร์การติดตั้ง A-ARM นะครับผมสำหรับรถที่มีการปรับแต่ง Modify มาว่า A-ARM มีหน้าที่ทำอะไรมีประโยชน์อย่างไรนะครับผม ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำ A-ARM นะครับ เราก็จะตัดเหล็กทั้งหมด 2 เส้น ท่อนหนึ่งนี่จะยาว 107 เซน อีกท่อนหนึ่งจะยาว 90 เซน แล้วเราจะบากท่อน 107 เซนนะครับ บากช่วงปลายมันให้เป็นปากฉลามนะครับ เพื่อที่จะประกบเข้ากับท่อนที่ยาว 90 เซนได้นะครับ เพื่อให้มันดูเป็นทรง A นะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่ทำมาจากโรงกลึงนะครับผม แล้วก็ล้างบ่าในให้เพื่อที่เราจะได้ยัดบูทลูกยางเข้าไปได้ เราก็จะบากท่อนยาว 90 เซนนะครับ หัวท้ายเพื่อที่จะให้เข้าร่องขอบมุมวางลงให้มันสนิทแล้วค่อยเชื่อมนะครับผม แต่การจะใส่บูทลูกยางนี้เราต้องตัดฝั่งละนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ประกบสองข้างเข้าหากัน แล้วก็จะมีแป๊บกลมยัดไส้กลางอีกรอบนึงเอาไว้ประคองน็อตครับผม แล้วเราก็จะมาเชื่อมหัวหน้าหัวหลังแล้วก็จะมีเชื่อมประกบ หลังจากที่เราเชื่อมแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กดามนะครับผม คือมันเป็นเหล็กตันครับ เอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้เหล็ก2ชิ้นนี้พับเข้าหากันนะฮะแล้วก็จะมีบูทตรงนี้ล้างเกลียวมาเพื่อที่จะให้ใส่เกลียวน็อตไว้สำหรับการตั้งค้ำนะครับผม นี่เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราให้ทางโรงกลึงเขาจะทำขึ้นมาให้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเกลียวขวา แล้วก็จะล้างให้มันลึกหน่อยเพื่อกันมันรูดทุกทางนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะประกอบท่อนหลังกันต่อนะฮะ นี่ครับเป็นตัวนี้ เราต้องหมุนลงให้สุดนะฮะ ต่อไปเราจะมาประกอบหน้าแปลนกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าแปลนที่สั่งตัดมาจากโรงเหล็กนะฮะ เราออกแบบไปให้เขาแล้วเราก็มาเจียเก็บที่หลังเอา ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบหน้าแปลนนะครับผม อันนี้จะเป็นน็อตดำนะฮะ แต่เราจะร้อยน็อตเข้าไปก่อนอันนี้จะเป็นบูทปีเนียมนะฮะ เอาไว้ค้ำไม่ให้หน้าแปลนมันบีบเข้าหากันนะครับ พอเราเสียบร้อยเข้าไปแบบนี้แล้วนะฮะ ก็จะมีหน้าแปลนอีกข้างหนึ่งประกบร้อยกันเข้ามาเงี้ยฮะ เรียบร้อยครับ พอประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาประกอบหน้าแปลนใส่กับตัว A-ARM นะครับ ต่อไปเราจะใส่น็อตตัวเมียนะฮะ จะใส่เป็นน็อตกันคาย น็อตกันคายเนี่ยจะมีพลาสติกอยู่ข้างบนนะฮะ มันจะแน่นกว่าครับ แล้วน็อตจะไม่มีโอกาสหลุดครับ นี่นะครับ นี่ก็ท่อนหลังก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะประกอบท่อนหน้ามันต่อนะฮะ ต่อไปเราจะมาประกอบหน้าแปลนเพื่อที่จะใส่ท่อนนี้นะฮะ ส่วนเหล็กชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นเหล็กแบนทั่วไปเนี่ยนะฮะ เราได้มาทำการเจาะรูให้มีรูใหญ่กับรูเล็กนะฮะ รูใหญ่ให้เอาไว้ด้านบนนะฮะ ต่อไปเราจะใส่ชิ้นนี้ต่อนะฮะ ชิ้นนี้ปลอกในจะยาวกว่านะครับ เพื่อที่จะมาใส่กับบ่าชิ้นนี้ได้นะฮะ ผมจะใส่ไปให้ดูนะฮะ นี่นะครับ พอเราขันเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วมันจะโยกได้ ต่อไปเราจะประกอบชิ้นนี้ใส่กับตัวชิ้นงานนี่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือ A-ARM ครับ for all new D-Max หรือ all new shape นะครับ จะใส่ด้วยกันได้นะครับผม หลังจากที่ประกอบชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมาติดตั้งเข้ากับตัวรถนะครับ โดยที่เราจะมีการเชื่อมคานหน้า แล้วก็เพลาท้าย เชื่อมแผลนอกแผลในให้มันมั่นคงและแข็งแรงครับ ประโยชน์ของ A-ARM นะครับ อย่างที่เป็น Body All New สำหรับรถที่มีกล่อง มีหัวฉีดมีเทอร์โบมาแล้ว แค่ดัดแหนบโหลดเตี้ยเฉยๆเนี่ย เวลาเราออกตัวแรงๆครับ มันจะทำให้หัวเพลาเราเต้น แล้วตรงช่วงเดือยหมูมันนะครับ จะขึ้นไปกระแทกกับคานถังน้ำมัน แล้วมันจะทำให้รถเรามีดิ้นซ้ายดิ้นขวา แต่ถ้าเรามี A-ARM ปุ๊บเนี่ย โอกาสที่เพลาจะเต้นไม่มีแล้วครับ คือหายไปเลย รถจะออกตัวนิ่งขึ้น บังคับรถง่ายขึ้น ประคองรถง่ายขึ้น สำหรับวันนี้การติดตั้ง A-ARM นะครับ ขอขอบคุณ Lenso นะครับ สำหรับผมช็อปรังสิตขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ